ในโลกของเครื่องบินรบที่มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เครื่องบินขับไล่ที่เรียบง่ายแต่เปี่ยมด้วยประสิทธิภาพอย่าง Northrop F ห้า E F Tiger ไอ ไอ กลับยังคงเป็นตำนานที่มีบทบาทยาวนานนับหลายทศวรรษ นี่คือหนึ่งในเครื่องบินรบที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในประวัติศาสตร์การทหาร เพราะมันไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่ออวดเทคโนโลยีล้ำหน้า แต่เพื่อการใช้งานจริงประหยัดและพร้อมปฏิบัติการในทุกสถานการณ์ F ห้า E F Tiger ไอ ไอ เป็นเครื่องบินขับไล่รุ่นพัฒนาต่อจาก F ห้า เอ B Freedom Fighter ที่เริ่มเข้าประจำการในช่วงสงครามเย็น ตัวเครื่องได้รับการปรับปรุงด้านโครงสร้าง อาวุธการควบคุมและประสิทธิภาพในการบินโดยเฉพาะรุ่น F ห้า E ที่เป็นแบบที่นั่งเดียวและ F ห้า F ที่เป็นแบบสองที่นั่งสำหรับฝึกนักบินและการโจมตีภาคพื้นดิน การออกแบบของ Tiger ไอ ไอ มุ่งเน้นความเรียบง่ายน้ำหนักเบาและบำรุงรักษาง่ายตัวเครื่องมีขนาดกระทัดรัดใช้เครื่องยนต์เทอร์โบเจ็ตแบบ General Electric เจ แปดสิบห้า สองเครื่องทำให้มีความคล่องตัวสูงมีอัตราเร่งที่ดีเยี่ยมและสามารถขึ้นบินจากรันเวย์สั้นๆได้อย่างรวดเร็ว สิ่งที่ทำให้ F ห้า E F ได้รับความนิยมไปทั่วโลกคือความสามารถในการตอบโจทย์ของประเทศพันธมิตรสหรัฐอเมริกา ที่ต้องการเครื่องบินรบราคาประหยัด แต่ยังมีสมรรถนะที่สามารถต่อสู้ในสนามรบจริงได้โดยเฉพาะในประเทศกำลังพัฒนาที่ไม่สามารถจัดซื้อเครื่องบินรบขั้นสูงราคาแพงได้ Tiger ไอ ไอ มีความสามารถในการติดตั้งอาวุธที่หลากหลาย ตั้งแต่ปืนใหญ่อากาศขนาด ยี่สิบ มิลลิเมตร จำนวน สอง กระบอกติดตั้งภายในตัวเครื่องไปจนถึงจรวดอากาศสู่อากาศ เอ็ม เก้า Sidewinder ระเบิดธรรมดาระเบิดนำวิถีรวมไปถึงกระเป๋าจรวดไร้ทิศทางสำหรับโจมตีเป้าหมายภาคพื้น นอกจากนี้ F ห้า E F ยังสามารถติดตั้งเรดาร์ แอน เอ พี คิว หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งเป็นเรดาร์ควบคุมการยิงที่มีประสิทธิภาพพอสมควรสำหรับยุคของมัน ช่วยให้นักบินสามารถตรวจจับและติดตามเป้าหมายได้อย่างแม่นยำทั้งในระยะใกล้และปานกลาง ถึงแม้จะไม่ใช่เรดาร์แบบ Phased Array หรือ เอ อี เอส เอ แบบเครื่องบินรบรุ่นใหม่แต่มันก็เพียงพอสำหรับภารกิจในแนวรบ หนึ่งในคุณสมบัติที่โดดเด่นของ F ห้า คือความสามารถในการใช้งานได้ในทุกสภาพอากาศและการบำรุงรักษาที่ง่ายเมื่อเทียบกับเครื่องบินรบอื่นๆจากฝั่งตะวันตกตัวเครื่องใช้ระบบไฮดรอลิกพื้นฐาน ไม่มีซอฟต์แวร์ซับซ้อนเหมือนเครื่องบินยุคใหม่ ซึ่งทำให้ประเทศผู้ใช้งานสามารถฝึกซ่อมบำรุงได้เอง และลดภาระงบประมาณ เครื่องบินขับไล่ F ห้า ถูกนำไปใช้งานในกว่า สามสิบ ประเทศทั่วโลก ตั้งแต่อเมริกาใต้แอฟริกาตะวันออกกลางไปจนถึงเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ในประเทศไทย F ห้า E F ถูกใช้งานในกองทัพอากาศไทยมาอย่างยาวนานตั้งแต่ปีพศศาลา สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด และได้รับการอัปเกรดอย่างต่อเนื่องเพื่อให้สามารถใช้งานได้ในยุคปัจจุบัน การอัปเกรดที่สำคัญของกองทัพอากาศไทยคือโครงการ F ห้า S T หรือ Super Tigris ที่เปลี่ยนจากเครื่องบินเก่าให้กลายเป็นเครื่องบินที่มีประสิทธิภาพใกล้เคียงกับยุคที่ สี่จุดห้า โดยการติดตั้งเรดาร์ใหม่ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ระบบอินฟราเรดระบบนำร่องใหม่รวมถึงหมวกนักบินแบบ เอช เอ็ม ดี ที่สามารถล็อกเป้าหมายด้วยสายตา การอัปเกรดดังกล่าวทำให้ F ห้า S T สามารถใช้งานร่วมกับอาวุธยุคใหม่ได้ เช่น เอ ไอ เอ็ม เก้า เอ็ม Sidewinder Python ลบสี่ และจรวดอากาศสู่อากาศ IRIS-T รวมถึงระเบิดนำวิถีชนิดต่างๆ ทำให้ยังคงมีความสามารถในการรบแม้จะเป็นเครื่องบินที่มีอายุใช้งานมานานกว่า สี่สิบ ปี ในหลายประเทศ F ห้า E F ยังถูกใช้เป็นเครื่องบินฝึกนักบินขับไล่รุ่นใหม่ เนื่องจากลักษณะการบินที่ใกล้เคียงกับเครื่องบินความเร็วเหนือเสียงจริง มีความไวในการควบคุมและสามารถฝึกการโจมตีการรบอากาศต่ออากาศและการหลบหลีกขีปนาวุธได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากผ่านกิจการฝึกและการรบทั่วไปแล้ว F ห้า ยังถูกใช้เป็นเครื่องบินจำลองศัตรูในหน่วย Red Flag ของกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกา ซึ่งจะจำลองพฤติกรรมการบินของศัตรู เช่น เอ็ม ไอ จี ยี่สิบเอ็ด หรือเครื่องบินรัสเซียบางรุ่นเพื่อใช้ฝึกนักบินในสถานการณ์การรบจริง ในด้านประวัติการใช้งานจริง F ห้า E F เคยเข้าร่วมในสงครามหลายแห่งเช่นสงครามเวียดนาม สงครามอิหร่านอิรักและสงครามในแอฟริกาซึ่งแสดงให้เห็นถึงความทนทานและความสามารถในการปฏิบัติภารกิจแม้ในสภาวะแวดล้อมที่รุนแรง ถึงแม้ในปัจจุบันจะมีเครื่องบินรบยุคที่ ห้า อย่าง F สามสิบห้า หรือ เจ ยี่สิบ เข้ามาแทนที่ในหลายประเทศแต่ F ห้า E F ยังไม่ถูกปลดประจำการทั้งหมดเนื่องจากราคาประหยัดและยังสามารถปฏิบัติการได้ในระดับพื้นฐาน โดยเฉพาะในภารกิจป้องกันชายแดน การลาดตระเวน หรือสนับสนุนภาคพื้นดิน นี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนของเครื่องบินรบที่มีชีวิตยาวนานที่สุดแบบหนึ่งในโลกยุคสงครามเย็น และยังคงมีบทบาทในโลกปัจจุบันความสามารถในการปรับตัวและการอัปเกรดให้เข้ากับยุคสมัย ทำให้ Tiger ไอ ไอ ไม่ใช่แค่เสือในตำนานแต่คือเครื่องบินรบที่ยังคงคำรามในสนามรบ ในยุคที่เครื่องบินขับไล่หลายลำต้องการงบประมาณมหาศาลและระบบซับซ้อน F ห้า E F คือคำตอบสำหรับประเทศที่ต้องการความสมดุลระหว่างประสิทธิภาพและต้นทุน ถึงแม้จะไม่สามารถต่อกรกับเครื่องบินล่องหนโดยตรง แต่หากใช้ร่วมกับระบบตรวจจับภาคพื้นและการรบเชิงยุทธศาสตร์ มันยังคงเป็นเสือที่พร้อมออกล่า แม้โลกจะหมุนไปข้างหน้าแต่เครื่องบินขับไล่ที่เรียบง่าย แข็งแรงและเชื่อถือได้อย่าง Tiger ไอ ไอ ยังคงเป็นตำนานที่ไม่มีวันเลือนหายจากท้องฟ้า มันคือหลักฐานขององค์การออกแบบที่ล้ำหน้ากว่ากาลเวลา และยังคงสร้างแรงบันดาลใจให้กับนักบินและวิศวกรยุคใหม่ทั่วโลก